การเยียวยาของภาคภาครัฐที่มีอยู่แล้วที่ควรจะมีที่ควรจะเป็นสวัสดิการให้ประชาชนสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างนี้ มันมีไหมครับอาจารย์
โดยทางราชการก็มีแต่ว่ามักจะล่าช้าเขามีกฎมีเกณฑ์อยู่แล้วแต่ว่าต้องเอาจริงเอาจังว่าเราจะในภาวะที่มันเป็นอยู่ในบ้านเมืองของเราอย่างนี้เนี่ย
อืม
เราจะดำเนินการอย่างไรสังคมจะร่วมมือกันอย่างไรรัฐรัฐบาลก็ควรจะเปิดสภาและพูดคุยกันเรื่องนี้ว่าเราสังคมเราคิดเรื่องนี้กันอย่างไรและแก้ไขกันอย่างไรระดมความคิดเห็นกัน หลากหลายของความคิดก็จะนำไปสู่ การแก้ไขในทางที่ถูกในห่วงระยะเวลานั้นๆ
อืม
จากจุดนี้เราก็คิดว่าเราจะเป็นบทเรียนที่เราจะมาสร้างเกราะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ทางตำรวจเองก็มอบเงินกว่า แปด ล้านบาทเยียวยาผู้เสียหายในเหตุการณ์ยิงที่หนองบัวลำภูนะครับ โฆษกผบตรได้เปิดเผยบอกว่านี่เป็นเงินบริจาคนะครับวันที่ เก้า ตุลาคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกตำรวจบอกว่าจากกรณีที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบตร นะครับท่านใหม่ล่าสุดนี้นะครับ เข้าพอรับตำแหน่งก็งานเข้าทันที <laughs> นะครับรับตำแหน่งมาต้นเดือน มีงานทันทีนะฮะไม่กี่วันก็สั่งให้เปิดรับบัญชี บริจาคเงินเยียวยาแก่ครอบครัวผู้สูญเสียและได้รับบาดเจ็บที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเปิดมาแล้วสองบัญชีนะครับเงินบริจาค ห้าล้านสามแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยสิบหก บาทและก็มีภาคประชาชนนำเงินมามอบอีก สองล้านห้าแสน บาท นะครับในวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับเหตุการณ์นี้สะเทือนขวัญ นี่เป็นการแสดงความเสียใจอย่างหนึ่งเป็นการบรรเทาผลร้ายอย่างหนึ่งนะครับที่ประชาชนและก็ฝ่ายตำรวจเนี่ย ได้เชิญชวนมาร่วมบริจาคช่วยกันมีชื่อบัญชีด้วยนะครับน้ำใจคือชื่อบัญชีเนี่ย ขอเงินคนไทยนะครับแต่ชื่อบัญชีคือน้ำใจตำรวจไทยเพื่อพี่น้องเพื่อพี่น้องผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ นะครับอบต.อุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำภู นะครับชื่อบัญชียาวหน่อย น้ำใจตำรวจไทยเพื่อพี่น้องผู้สูญเสียจากเหตุการณ์อบต.อุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำภูธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ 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 เก้า สอง นะครับย้ำอีกครั้งคือ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ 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 เก้า สอง วันนี้ยังไม่แน่ใจว่าการเยียวยาของภาคภาครัฐที่มีอยู่แล้วที่ควรจะมีที่ควรจะเป็นสวัสดิการให้ประชาชนสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างนี้ มันมีไหมครับอาจารย์ นอกจากขอเงินคนไปรายครั้งรายคราน้ำท่วมบริจาควิ่งว่ายน้ำ กราดยิง มันมีไหม
เนี่ย ก็ในในเบื้องต้น
ครับ
ผมก็อยากจะแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งกับ ครอบครัว
อืม
นะครับของผู้ที่ สูญเสียที่เสียชีวิตไปแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
แล้วก็รู้สึกเศร้าสลดนะครับร่วมกันกับท่านทั้งหลายที่ได้ยินข่าวมา
อืม
ซึ่งโดยทั่วไปก็รู้สึกเศร้าสลดแล้วเราก็หวังว่ากิจการนี้นะครับเหตุการณ์อย่างนี้จะเป็นบทเรียนที่เราจะต้องป้องกันในคราวหน้า
ครับ อืม
แล้วการช่วยเหลือโดยทางราชการก็มีแต่ว่ามักจะล่าช้าเขามีกฎมีเกณฑ์อยู่แล้ว
อืม ครับ
ผมทราบว่า ผู้ใหญ่หรือครูบางท่านเนี่ยที่เสียชีวิตนั่นนะครับก็อยู่ในข่ายที่จะได้รับการตอบ ตอบแทนจากทาง กรมแรงงานทีนี้ในเรื่องของตำรวจที่เขาบริจาคกันก็ในในคราวนี้เนี่ยเข้าเข้าใจว่ารับเฉพาะของตำรวจ
ครับ
ที่จะมาร่วมกัน
อืม ก็เลยใช้ชื่อบัญชีแบบนี้
แต่สิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเช่นนี้เนี่ยมันสังคมต้องมาตระหนักแล้วแล้วก็คงไม่คิดว่า
ครับ อืม
จะเป็นลักษณะที่ว่าจะต้องผ่านไปเหมือนกับลมพัดผ่าน
อืม
แต่ว่าต้องเอาจริงเอาจังว่าเราจะในภาวะที่มันเป็นอยู่ในบ้านเมืองของเราอย่างนี้เนี่ย เราจะดำเนินการอย่างไรสังคมจะร่วมมือกันอย่างไรรัฐ จะต้องมีบทบาทอย่างไรบ้าง
อืม
อันนี้คงไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งเพื่อเราป้องกันไม่ให้จะเกิดขึ้นอีกทีนี้ในหลักวิชาเขาก็มีกันอยู่แล้วในหลายส่วนก็จะต้องทำอะไรเกี่ยวข้องกันบ้าง
อืม
อาการอนุญาตปืนจะเป็นอย่างไรแล้วคนป่วยจะต้องติดตามกันอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันถ้าหากว่าได้มีการบูรณาการทำร่วมกันแล้วตั้งโจทย์ ว่าเราจะไม่อยากสูญเสีย <coughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเด็กๆนี่นะครับซึ่งชะตากรรมไม่น่าจะมาเกิดขึ้นกับเขาเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำอย่างเป็นระบบในข้างหน้าซึ่งเวลาของเรามันมีน้อยคงไม่สามารถจะชี้ได้มาก
อืม
แต่ว่าด้วยความรู้องค์ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยถ้าตั้งใจทำจริงๆสิ่งนี้ไปได้แล้วผมก็เห็นด้วยอย่างที่ คุณสุทินคลังแสงเนี่ยผมดูจากข่าว บอกว่านี่รัฐบาลก็ควรจะเปิดสภาและพูดคุยกันเรื่องนี้ ว่าเราสังคมเราคิดเรื่องนี้กันอย่างไรและแก้ไขกันอย่างไรระดมความคิดเห็นกัน หลากหลายของความคิดก็จะนำไปสู่ การแก้ไขในทางที่ถูกในห่วงระยะเวลานั้นๆแล้วก็คุณสุทินคลังแสงเขาก็บอกว่ารัฐบาลก็ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าใครจะมาเปิดมาจะมาด่าฟรีรัฐบาลไปกลัวอะไรในเรื่องการถูกด่ารัฐบาลก็มีปากเหมือนกันเขาด่ามาไม่ถูกหลักเราก็มีเหตุผลว่ากันไปให้สังคมก็ตัดสินสิเพราะฉะนั้นในห่วงเวลาเนี่ย
อืม อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ต้องเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นทุกเรื่องที่เกิดขึ้นใครที่เขาไปเกี่ยวข้องก็ควรจะต้องดูให้อย่างดี เกี่ยวข้องแม้กระทั่งนักข่าวเนี่ยผมฟังดู ซี เอ็น เอ็น เนี่ยนะเขาไปดำเนินการที่น้องโอเบนชั่นหรือพูดถึงก็คือได้เข้าไปกระทำในส่วนที่ดูเกินจรรยาบรรณคือการเข้าไปข้างในแล้วออกมาในลักษณะว่าเป็นพื้นที่ของหวงห้าม
อืม
ซึ่งทางตอนนี้ทางด้านของข่าวก็ตรวจสอบเช็คกันอยู่แล้ว ว่าต่อไปนี้เนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็ไม่ยอมที่จะให้ อะไรทำมันเกิน ไปในส่วนที่แบบนี้เราต้องเคารพทั้งแม้กระทั่งสิทธิของผู้เสียชีวิต
อืม อืมเจ้าหน้าที่คุมพื้นที่ฝ่ายไทยก็มีส่วนที่จะกั้นเอาไว้ไม่ให้เข้าตั้งแต่แรก เพราะเขาก็ยืนยันว่าเข้าไปพร้อมกัน
ตรงนี้แหละเราในเรื่องของการถ้าดูก็ถามว่าเรื่องลักษณะเช่นนี้มันเกิดขึ้นก็แสดงว่าเราคุมได้ไม่ดี
อืม อืม ต้องโทษตัวเองก่อนด้วย
เราป้อง เราป้องกันได้ไม่ชัด
อืม
คือความจริงแล้วโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับไอ้ที่เขาบอกว่า police line เนี่ยนะพอเวลามันเข้าแล้วเนี่ยอะไรก็ตำรวจต้องอันแรกต้องรอบก่อนเลย
ครับ อืมๆ
เมื่อใครต้องเข้าไปเกี่ยวไม่ได้
อืม
ใครจะเข้าไปก็ไม่ไม่ได้นอกจาก เจ้าหน้าที่ต้องไปทำที่มีเกี่ยวข้องเท่านั้นเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ว่า
อืม ครับ
หนึ่งเราเศร้าสลดในสิ่งที่เกิดขึ้นสอง ด้วยจิตส่วนนี้เราจะต้องมาร่วมกันในการคิดเพื่อว่าจะป้องกันยังไงแล้วก็จากจุดนี้เราก็คิดว่าเราจะเป็นบทเรียนที่เราจะมาสร้างเกราะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก